Keytrue
สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Alien Isolation นะครับวู้ฮู้นะฮะ ใน part ที่สองนะครับ อาจจะเป็น part สุดท้ายแล้วก็เป็นได้ ไม่หรอกนะฮะ หรือเปล่า <laughs> นะ ก็มาอยู่ต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ที่เรากำลังมาอยู่ที่นี่เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ก็หาเอาชีวิตรอดหาพวกที่เหลือนะครับ ก็คือแล้วเทเลอร์กับเทเลอร์นั่นแหละคนนั้นนะฮะ ที่มันกลายเป็นฝุ่นอวกาศไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะ คลิก กด กดอีย้ำ เป็นระบบปั๊มไฟนะฮะ โคตรเฟี้ยว เก่ามาก เรียบร้อย โอเค อืม ไฟกลับมาติดเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้เข้าไปที่เอ่อข้อมูลนะฮะ ที่เราไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ นี่เราดูเอ้ย อะไรอ่ะ คืออะไร หมายความว่าอะไร ศูนย์สามสี่ศูนย์สามสี่ศูนย์คืออะไรครับ เอ่อ รู้สึกมันจะมีเราทุยรหัสนะฮะ เวลาแบบมันจะมีเหมือนตู้เซฟอะไรเงี้ยนะ เออ แต่ว่าผมก็ไม่รู้สินะ ก็ปล่อยมันไปนะ นี่ก็เซฟเกม โอเค กดแท็บนะฮะ ดูว่ามันให้ทำอะไรต่อไป มันไม่ได้บอกเป้าหมายนะครับ รู้สึก ไม่ได้บอกเป้าหมายเลย หรือว่าผมดูผิดยังไงไงยังไงงง พี่ไองงแล้วเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าเดินมั่วๆไปก่อนนะฮะ
Doesn't anything here work?
ฮะ Fire to เอ่อ ไปที่ power ไปที่ไหนสักแห่งนี่แหละครับ อะไร power power อืม อันนี้มันชื่อยานอะไรวะผมจำไม่ได้แล้วไอเขาเรียกว่าอะไรว่า นั่นแหละเอ้ย อะไรอะไอศูนย์สามสี่เปล่า ใช่ปะเดี๋ยวกันนะศูนย์สามสี่ศูนย์เอาถูกเฉย what the fuck เฮ้ยโอ้มีประโยชน์มาก นี่อะไรครับ ไม่มีทราบนะฮะ คืออะไรอะกด Q ค้าง รู้สึกจะมีการคราฟของด้วยใช่ไหมเนี่ย อะไรอ่ะ เฮ้ย มีการคราฟของด้วยฮะ เหมือนจะเป็นดาบ Star Wars นะ เอาไว้ฟาดฟันเหล่าปีศาจนะที่มารุกรานโลก โอ้โหเฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น เอาใหม่ นี่เนี่ย นี่ นี่ นี่เนี่ย อ๋อ มัน มันต้องมีทุกอย่างครบก่อนนะฮะ มันถึงจะสามารถทำได้ โอเค ได้ flare มาฮะ แล้วก็ นี่อะไร เหมือนเดิม มาดูกันสิว่าครบยัง ยังเนาะ เราขาดอันนี้ครับ อะไรอะ คอม คอมพูต คอม คอมพูตบีคืออะไรวะ อ่านมั่วนะฮะ อย่ามาด่าผมเลยนะครับ ผมแปลมั่วนะครับ ย้ำอีกครั้งผมแปลมั่วนะจ๊ะ ถูกไม่ถูกก็ขออภัยด้วย โอเค เอ่อ ต้องไปเปิด power อีกแล้วอะ คือมันไม่มีพลังงานเนี่ย ไปไหนต่อวะเนี่ย ผมว่าประตูนี้แหละนะฮะ ใช่ไม่ใช่ อืม เปิดแล้ว เซฟ ก่อนนะ ขอไปยืนไปเดินดูแถวนี้ก่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทางต่อไปนี่ นี่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่เว้ย มันต้องเป็นทางไหนสักทางที่อยู่แถวนี้นะฮะ เอ้ย นี่แน่นอนเลย เอ้า ไม่ใช่ ไปทางไหนวะ เธอ เธอว่างหรือเปล่า ผมว่ากลับทางเก่าแน่ๆเลย อืม เอา เอาเป็นว่าก็งั้นแหละ เริ่มไม่มั่นใจว่ะ เอ้ย จริงๆ อ้าว ไม่ใช่ว่ะ ไปนู้นนะ ใช่ไหม ปึ๊บ มันให้ไปตรงประตูเนี่ยครับ รู้สึกมัน อ่า ลองไปแล้วกัน ก็เปิดแล้วนะ พลังงานนะ ประตูน่าจะเปิดแล้ว อ่าฮะ มาแล้วครับ เมื่อกี้ผมไปหา เอ่อ ข้อมูลมานะฮะ คือแบบว่ามัน มันงงจริงอะ ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ มันให้ restore power ใช่ไหม ใช่ restore power ไม่รู้นะ มันคืออะไร power สักอย่างเนี่ยฮะ มันต้องอยู่ตรงนี้ครับ นี่ป่ะ ใช่ป่ะ เอ้ย ใช่ด้วย ตรงนี้ครับ อยู่นี่ อ้าว ชิบหายแล้ว กดเข้าไปครับ เฮ้ย นี่มาแล้วครับ เอ้าจะอ้าว What ไข่วิ่งไป ไปตามตีไหม ไปเลยดีกว่า ขอวิ่งไปดูก่อนนะฮะ มันคืออะไร แม่แล้ว คุณเธอก็ล็อกนะ ไม่เป็นไรฮะ นี่เอาไม่ให้หมด อ๋อ ไอ้เขียวๆนี่มันเก็บได้เนี่ย โอ้โห โอเคครับ เราก็รู้ว่าอย่างน้อยก็ นะ ก่อนนะ กดตัวอะไรวะที่มัน อ๋อช่างมันก่อนนะ ของยังไม่ครบนะครับ ขออนุญาตปรับเสียงก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกมันจะดังเหลือเกิน Option โอเค ประมาณนี้ อันนี้นึงอ่า โอเค ครับ โหแม่งก็ดังเหมือนเดิมนะฮะ ไม่เป็นไร เราได้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ งงตั้งนานแม่ง อืม จะได้เหมือน เอ่อ รสชาติ รสชาติของการเล่นนี้ ของการเล่นเกมนี้ก็เหมือน Dead Space นะฮะ <laughs> เหมือนกันเป๊ะเลย ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้โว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 ้ shit no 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 โอ้โห เถื่อนจริง เถื่อนจัง เอ้ย นะ เสียการทรงตัวเล็กน้อย บนอวกาศอย่างนี้ นี่เรารอดไปแล้วฮะ เดี๋ยวโดนไฟช็อต ไฟดูดตายเลยนะเนี่ย ยา มีของให้เก็บ เนี่ยมันคือสวรรค์นะบอกตรง เกียร์ไปต่อดีกว่านะฮะ ถือ flare ไปฟาดฟาดฟัน เนาะ What the fuck
The hell happened here?
มันเกิดบ้าอะไรที่หนึ่งวันนี้ประมาณนี้นะฮะ ก็โอ้ยเย็ดมันดาวอังคารได้ไงวะเนี่ยฮะ เฮ้ยเหมือนนะ หรือว่าใช่ ผมไม่ค่อยดูซีรีส์ของเกมนี้สักเท่าไหร่นะ เหมือน Dead Space จริงอ่ะ อืม เหมือนมากครับ โอ้ย น่าตรงนี้จะถล่มลงมานะครับ เดี๋ยวนี้มีอะไรไหม ฮัลโหล โอ้ ดู พวกเด็กแว้นนี่เขียนผนังเต็มเลยนะฮะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ใส่จะคิดไปเอง สำรวจที่นี่ก่อนนะครับ เพื่อจะได้หาของได้ง่ายขึ้น ที่นี่คือ door lock อีก door มึงจะล็อกไปไหนเนี่ย อะไรอะ อะไรวะ โทมันคืออะไรวะ น่าจะเป็นที่งัดหรือเปล่า ใช่ไหม นี่เดาแล้วนะฮะ เพราะว่ารู้สึกน่าจะงัดได้อยู่ เอาเป็นว่าเราเดินออกไป นี่ของญี่ปุ่นนะครับ อุ้ย what ยานคุ้นๆนั่นนี่
The Torrens.
ทอทอทอโทลัส คืออะไรวะ ยานหรอวะ
Here. I'm right here. Verlaine!
ฉันช่วยด้วย ฉันอยู่ทางนี้ Contact the to to
Damn it!
toilet to ทอรัส ติดต่อนะฮะ ติดต่อทอรัสอย่างนี้ นี่ผมหาข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว นอ เฮ้ยชุบปะชุบปะตะกะปะเฮ้ย มาตะเฮ้ย What เกิดว่าอะไร ไอ้สัส เฮ้ยอย่าไม่เอาไม่อยากไม่ชอบเสียงนี้เลย มันทำให้ผมขนขนไอ้ตรงนั้นผมลุกมากเลยฮะขนขาผมมา ขนหัวด้วยนะครับ อือหือ มึงผิดซะทุกทาง โอเค ออกจากที่นี่ ไม่เข้าใจนะแปลว่าอ๋อมันมาฝั่งนี้นะครับ โอเคผม ไม่พยายามจะแปลแล้วกัน แปลแล้วรู้สึกอับอาย <laughs> แปลไม่ค่อยเป็น มีอะไรไหมแถวนี้ประตูนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ไม่มีไฟนะครับ โอเค นี่น่าจะเป็นโต๊ะสนุกนะฮะ อ๋อไอ้โต๊ะไอ้นั่นน่ะไอ้ย่าอย่าดีเสียงนี้ผมกลัวรู้ป่ะกูกลัวมากไอ้กลัวไอ้กลัว นี่ไง power power พลังพลังงานพลังงาน โอเค กดปิ๊บไป นอรู้สึกหล่อมาก อะไร อะไร อะไรเปิดขึ้นมา กดรู้สึกผมเห็นกด control ค้างแล้วก็ทำอย่างนี้นะฮะมันจะสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้ อะไรเปิด เอ๊ะอะไรเปิดไปดูกัน อู้เอ้ยอย่าไม่เอา ไม่ใช่สิ่งที่ไอคิดใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม แสบตาเหลือเกิน ฮัลโหล โอ้น่ากลัวว่ะไอ ใช่ไหมใช่ตัวนั้นใช่ไหมเพื่อนรัก
Jones, today's update. After numerous demands, Marshal Waits finally called a public meeting to address the rumors that have been circulating on Sevastopol.
อืมปล่อยเขาอธิบายอะไรไปนะฮะ เป็นบันทึกของ
But instead of the answers we wanted, he continued to be evasive, and after only a few minutes, he and his team were pelted by projectiles from an angry crowd.
ยานลำนี้นะฮะ ก็ I'm sorry by เอ่อ con to the
A gun was fired, there was panic, and now Waits and what's left of his team are forcibly ejecting us from the terminal.
อืมไม่ไม่พยายามจะอ่านแล้วกัน นี่มีสองข้อความนะฮะ
Feels like we're on our own now.
อืม โอเค โอเค นี่ไม่รู้หรอก <laughs> พูดไปงั้นแหละ เอาเป็นว่าที่นี่มีจุด save นะฮะ แล้วก็ save ไปก่อน ผมจะพยายามที่ไปให้ถึงจุดสูงสุดนะฮะ อ่า โอเค save ทับไปเลย ปั๊บ ฉันชอบซะเหลือเกิน ที่นี่น่าจะเป็น ไอ้ย่าโห แจ่มแจ่มแมวมาก แถวนี้มีอะไรไหม มีแต่ซอสนะ เอามาทำไม บ้าเปล่า แล้วตรงนั้นมันเปิดได้ยังครับ ตรงนั้นอะเดี๋ยวผมขอวิ่งไปดูแป๊บนึงนะ โอเคฮะ มาละ เข้าไปเลยแล้วกันนะ นั่งลงไป อ้าวทำไมมันมีบันไดแค่นี้เหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้โห แม่งอย่างเกลียดอะตรงเนี้ยจริงๆ ต้องตามไอเวนนั่นไปนะ ไอไอเวน ไอเวน โอ้ไม่เอา ได้โปรดอย่าทำร้ายฉันเลย อุ้ยยาอุ้ยยาอุ้ยยา ไอ้ยา เฮ้ยโย ไม่มีอะไรนะ กระจอกไปเปล่า อย่าไปพูดอย่างนั้น เหมือนไปท้าทายมัน โอเค ออกไปจากตรงนี้ โอเคครับ เละมาก ไอตัวแสบอยู่ไหน
This whole damn place is falling apart.
โอเค ไม่แปลอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้ แปลไม่ออก หวังว่าจะมีของให้เก็บแถวนี้ ตอนนี้มันกดได้ผม ผมเคยเห็นหลายคนเล่นมาแล้ว เฮ้ย ฝั่งนู้นมันเดินได้ปะ มันน่าจะมีของนะ เดินได้ ไม่มีครับของ เอาเป็นว่าภาพนี่สวยมากนะครับไอ้ยา เมื่อกี้ผมคราฟอะไรมาก็ไม่รู้อะคราฟไปแล้วอะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว ไม่ใช่แรงสั่นของยานลำนี้แน่นอนเลยใช่ไหม ไม่เอานะเพื่อน <laughs> อย่าเพิ่งมาตอนนี้ผมขอร้อง มาจาก part สอง part สามอะไรเงี้ย เออ มา part สามก็ได้ ไม่ได้ว่าอะไร โอเคฮะ โอบินาสัตโล ฝุ่นฝุ่น ว้าวเดี๋ยวเราไปทางนู้นกัน อืมแถวนี้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กูหันหลังพอดี <laughs> แค่เสียงกูสะดุ้งแล้ว ว้าวชิต ไม่เอานะ เอ้ยเสียงอะไรวิ่งวะเฮ้ยอย่าเพิ่งมาดิ กูบอกว่าอย่าเพิ่งมา ผมเมื่อกี้ที่ผมหันไปนี่ จบเลย หนีไปจากที่นี่ ทางยาวๆนี่ไม่เคยมีอะไรจะสลบหรอก เชื่อผมเชื่อ เรื่องเรื่องเนี้ยเชื่อใจผมได้ เสียงอะไรมันช่างดัง เอะอะโวยวายซะเหลือเกิน เฮ้ยอะไรนะ น่าจะเป็นตะเกียงนะฮะตะเกียงแบบกดเอาเป็นตะเกียงถ่านนะครับผม ผมเคยมีอยู่ นี่จะเป็นกระเป๋า โอเค แถวนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะมีโอ้ชิตมีแล้วล่ะมีศพครับเต็มเลย
That's gotta be the exit up ahead.
เอ่อ ไปประตูหลักนะฮะ น่าจะเป็นประตูประตูนี้แหละใช่ไหม ใช่ประตูหลักปะ ประตูหลักนะฮะ โอเค ภารกิจไปประตูหลักก็ไปก็ไป ไปก็ไปวะ ดูก่อนแถวนี้มีอะไรบ้าง นี่ไม่ได้ Restore power ต้องไปเปิดพลังงานนะฮะ แต่ศพมันเยอะมากเลย ผม มันโดนอะไรวะ ศพ น่าจะโดนของทับหรือเปล่า นี่ผม เห็นทางนี้พอดี เดี๋ยว โอเค มันคงไม่มีอะไรมั้งทางเนี้ยฮะ มันเป็นเหมือนช่อง ที่เก็บของครับ ที่เก็บสัมภาระของผู้โดยสารอะไรอย่างงี้ เจอแล้ว กด อือหือ power power ต้องการมากเลย power level เอ้า level สามแล้ว ปิ้ง กด F อือหือ เต็มจนมาก เอ้ยอย่า เออ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา เดี๋ยวเพิ่งมา โอ้ตกใจไปงั้นแหละ แต่ตกใจไปก่อน ดีที่สุดแล้ว เออ อีนายา ไม่เอานะ เราไม่อยากเจอนายตอนนี้เบย อืมอืม อืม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 ไม่เอา มีอะไรโผล่มานี่เฮเลย มันให้กูไปทางไหนวะเนี่ย โอ้ยโย่ What the f มีคนตาย ต้องใช้ อะไรมางัดหรือเปล่า โอเคฮะ เดี๋ยวขอค้นค้นทางนี้ก่อน ไม่มีอะไร ไม่กล้าไปทางไหนเลย <laughs> ภาพมันก็สวยแต่ว่ามันแฝงไปด้วยความน่ากลัวสุดแสนที่สยองขวัญนะฮะ ไม่เอาว่ะทางเนี้ย มันต้องหาอะไรมางัดแน่ๆเลยฮะ เอาเป็นว่าเรากลับไปที่ทางเดิมดีกว่านะ ผมไม่แน่ใจว่าแถวนี้จะมีของหรือเปล่านะ ของซ่อนอะไรอย่างงี้ แต่ว่า อุ้ย นั่นไงไฟกูยังเล่นอยู่แล้วไงงานเข้า ปะโถเอ้ย ประตูสี่สิบสองนะฮะ น่าจะเป็นประตูหลักนะครับ ที่เราต้องไป แต่ว่าตอนนี้ <laughs> เฮ้ย หนาวซะด้วย ผมเล่นตอนตีหนึ่งนะเนี่ย ไอ้เที่ยงคืนกว่า เอาเป็นว่าแถวนี้น่าจะมีของ เจอตู้ล็อกเกอร์ก็ดีละ กด E ค้างฮะ อื้อหือ มีให้หลบอย่างนี้ใช่เลย โอ้แน่นอนครับ ผมว่าได้ใช้อ่ะจริงๆ หลบได้อย่างนี้ เดี๋ยวนะ เราก็มีจุด save นะ เก็บ อืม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 ปิ้งเนี่ยเยี่ยม save ไปฮะ อันนี้กู save หรือยังวะเนี่ย เอามันก็ไปได้นี่หว่า เดี๋ยวผมขอ ไปทางอื่นดีกว่าไหมหรือว่าอะไร ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้อัดไปกี่นาทีแล้วนะฮะ เนี่ยจะเป็นห้องของ Control Room หรือเปล่า ห้องใหญ่ครับ น่าจะใช่มั้ง ผมขอไปต่อเลยแล้วกันนะ ผมว่า เจอ save หน้าค่อย ตัด part แล้วกัน ผมผมไม่แน่ใจแล้ว โอเคห้องนี้ ทำไมมึงมีแต่เลือดวะเฮ้ย อะไรคือ B B คือใคร อะไรยังไง บอกฉันมา ทำไมมีน้ำไหล โอ้ย ตรงนี้ frame rate ตกมากครับ มันให้กูเข้ามาทำไมวะเนี่ยฮะ เออ แปลกแปลก ประตูนั้นเข้าได้นะ มันมีน้ำไหลออกมาจากรูครับ ไม่ค่อยมั่นใจว่า ไอ้ยี่ห้องนี้มันต้อง โอ้โห มีแล้วแหละ มันต้องมีอะไรแล้วแหละ <laughs> นะ เอ้ย ตายตายตาย เจออย่างงี้ เฮ้ย มันเกมรุ่นเก่าโคตรๆเลยนี่หว่า ใช่ไหม อ่าโอ้โห น้ำ เห็นหน้าเราปะไม่เห็นหน้าเรา โอเค อย่างน้อยมีท่อนะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่า ไอ้นี่มันโดนอะไรฆ่า
Oh.
โอ้ fuck โอ้ยเวนเอ้ย เอ้า อย่าบอกว่าต้องเอาต้องการการ์ดอ่ะ งานงอกเลยจริงๆ ผมว่าต้องไปไปเปิดพลังงานอีกแน่เลยครับ ผมว่าต้องใช่อ่ะ <laughs> จากสภาพแล้วไม่น่ารอด เอาเป็นว่าเราปีนขึ้นไปนะฮะ ภาพอาจจะค่อนข้างที่จะแสบตาและสวยไปหน่อยนะฮะ อืม อย่ามีอะไรมาแล้วกัน อย่ามีอะไรมาแล้วกัน อย่าอย่าโอเค ไม่ชอบทาง ใช่ ผมว่าก็มีเลือดนะ ไม่ โอ้ย security security guard ไง นี่ป่ะ ที่งัดครับ อือหือนี่แหละที่ไอต้องการ อุ้ย
I think I need this more than you do.
ฉันขอเจ้านี่ไปก่อนนะ เมื่อเขาโดนอะไรฆ่า มันไม่มีร่องรอยการฆ่าเลยฮะ ผมก็ไม่มั่นใจแล้ว กดผิดอีกแล้วกู อ่ะ มันใช้ยังไงครับ <laughs> มันไม่ให้ใช้แน่เลย โอ้โห นี่เลย อือหือ เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ ใช้อะไร ทำอะไร กด คลิกซ้ายขวาพร้อมกันนะก็กด A นะฮะ โอ้ยอย่างนี้นี่เอง สุดยอด แม่ จัดไปฮะ เรามีของแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอ ขอห้องนี้ก่อน โอเค เดี๋ยวไป save ก่อนแล้วก็ค่อยตัด part ดีกว่านะ เพราะว่า part นี้คงไม่เจออะไรหรอกนะ ยกเว้นไอ้พวกประแจกากๆนะครับ อันหนึ่ง ว้าว
Interview subject. Heist. Did I say that right? Heist? Look, if you can't even tell me your name, we're gonna be here a hell of a long time.
ปล่อย เขาไปนะเขาเขาจะบ่นอะไรก็ ปล่อยเขาไปตอนนี้ เราไปอยู่
I just want to know about your boss.
ส่วนของเรา ดีกว่า เอ้ยชิเอ้ย ชิ
He's got you all into a lot of trouble. Someone's gonna be...
ขอ save ก่อนฮะ
I'm gonna make damn sure someone's accountable.
โอเค yes save ซับโอเค ผมว่าผมต้องจบเพียงแค่นี้แล้วเพราะว่าผมไม่ แน่ใจว่า
Tough guy, huh?
เออ part นี้ยาวไปกี่นาทีแล้วนะฮะ
Turner, turn on the tape.
ผมนาฬิกาผมมันเริ่มรวนละ
Friend here is just shot.
คือแบบว่านะ ต้องเข้าใจ <laughs> เมื่อกี้ผมไปงงกับงงงวยกับไอ้ตอนแรกไงภารกิจแรก อืม งงมากเลย ไปดูเข้ามาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มันเข้าได้ไหม เข้าไม่ได้อะ มันน่าจะเข้าได้นะ โอเคนะ ก็เป็นว่าจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ส่วนเกมอื่นๆก็ทยอยอัพไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ลุ้นเอาเองแล้วกันว่าจะเป็นเกมอะไรบ้างนะ โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ yeah.